เข้าไปที่เบิ่ง มันเห็นอ้ายบ่
เห็น
กัดไปแล้วครับ สายวิ่งครับ เดี๋ยวจะสับแล้วนะครับ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่ครับ โอ้โห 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 อยู่ครับ โอ้โห อยู่ อยู่ครับ ดูตัวสิ ไซส์ไหน โอ้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไซส์สวยครับ เดี๋ยว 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 นี่ นี่ โอเค สายน้ามอส PE 3 นะครับ ไหว 12-25 งัดให้รู้จักครับผม โอ้ นี่ครับ นี่ ประมาณ 3 ครับ โอ้ 3 โลได้ครับ ทะลุเลย นี่ ตัวปลา ลูกไปไหนแล้วล่ะ ไซส์3ครับ ตัวนี้ดูดนะครับ ดูด โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยนะ ให้ไปเลี้ยงลูกนะ คล้ายๆว่าตก ให้เขา ระแวงเบ็ดนิดนึง นี่ ทะลุตะขอเดียว ไม่เสียนะ ตัวนี้ คือ มันไม่ได้กินลึกนะ ผมจะปล่อยเข้าไป กินนิดเดียวทะลุจมูกนะ เควิน
Lagi aku
นี่ โอเคครับผม นี่เป็นไซส์ปลานะ นี่ประมาณ3นี่แหละ โอเค เราจะถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วปล่อย นะครับผม โอเคครับ นี่ครับ ลูกมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยคืน กลับสู่ธรรมชาติไป ถ้ายังคิดว่า โอเคนะครับ นี่ ปล่อยให้ลูกเขา ลูกไปไหนแล้วล่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องแป๊บนึง ลูกหายละ ลูกไปนู่นละ อ่ะ โอเค ไม่ตามลูกไม่ทัน